สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องครูตั้มนครินทร์นะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ มื้อนี้ผมมีผลงานเพลงนะครับมาฝากต้อนพี่น้องนะครับ ชื่อผลงานเพลงว่าสมพงษ์อกหักนะครับ หรือว่าดอกเตอร์สมพงษ์นะครับ ที่พี่น้องฮู้จักนะครับเนาะ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมสิเว้าถึงเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งมาแต่งเป็นเพลงให้พี่น้องได้ฟังนะครับ เชิญพี่น้องนะครับรับชมนะครับเรื่องราวนะครับ เนื้อหาสาระของเพลงได้เลยครับพี่น้องครับ ดุกดิกมาโดโดดีใจใหญ่ แต่ทำไมสมพงษ์มานั่งเหงา ข้างกอข่าเมื่อคืนนี้จนเมา บอกสมศรีไม่เอาไปทำพัน จนไม่กินอาหารบ่าวโทนให้ อยากจะไปฟ้องทองธารช่วยปรึกษา แต่ก็กลัวงูกินโดดกลับมา เจ้าดุกดิกหัวเริงร่าข้างป้านาง เจ้าโดโด โดโดแนมสมพงษ์แห่งหัวเติม แต่ทองท่านบ่ปลื้ม บ่ปลื้มหัวไปได้ดอกจังใด อยากหักไม้กระถินวีดึกใส่หัว บักโดโดแห่งกลัว แล่นหนีไปหลบซ่อน จนบ่าวโทนสงสารมานั่งปลอบ สมพงษ์ตอบว่าอกหักจากสมศรี บ่าวโทนว่าปล่อยไปโลดเรามีดี เดี๋ยวจะหานารีมาให้เอา สมพงษ์เว้า พงษ์เว้าเอามาโลดมื้ออื่น บอกว่าผมสิทืน สิทืนให้ลืมซ้ำจากสมศรี แต่มื้อนี้ขอดีกรีแน่จักกลม ใต้ต้นขามให้ติดลม ลืมสมศรี อีใจร้ายเอ่ย จนบ่าวโทนสงสารมานั่งปลอบ สมพงษ์ตอบว่าอกหักจากสมศรี บ่าวโทนว่าปล่อยไปโลดเรามีดี เดี๋ยวจะหานารีมาให้เอา สมพงษ์เว้า พงษ์เว้าเอามาโลดมื้ออื่น บอกว่าผมสิทืน สิทืนให้ลืมซ้ำจากสมศรี แต่มื้อนี้ขอดีกรีแน่จักกลม ใต้ต้นขามให้ติดลม ลืมสมศรี อีใจร้ายเอ่ย